สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Developer.Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารข่าว UC แล้วก็ข่าวคริปโตเรื่องอื่น หลังจากที่มาลุ้นกันนะครับ เรื่อง Spot Bitcoin ETF ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าไม่ผ่านนะครับ ก็โดนปัดตกไป เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับในช่วงเดือนตุลาคมว่าเขาจะอนุมัติให้ผ่านหรือเปล่านะครับ ในกลตสหรัฐที่เขาปัดตกไปงวดนี้ แล้วก็มีข่าวนะครับว่าทางกองทุนนะครับเขาก็จะร่วมกันนะครับฟ้องกลตสหรัฐ เดี๋ยวเราก็มาตามข่าวกันอีกทีนะครับว่าการกดดันรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ หลังจาก chain Terra นะครับได้เปลี่ยน CEO คนใหม่นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทีเล็กทีละน้อยนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นการ Connect ตัว IBC นะครับ ซึ่งจะสามารถไป transfer นะครับกับ chain แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ก็เปิดโลกกว้างนะครับสำหรับ chain Terra แล้วก็มีการอัปเดตอีกข่าวหนึ่งนะครับสำหรับ Terra นะครับ ก็คือตรงนี้เป็น RS Module นะครับที่สามารถที่จะนำตัวเหรียญนะครับประจำ chain แล้วก็ไป stake ข้ามแพลตฟอร์มอื่นได้นะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะ swap นะครับให้เป็นไปเป็นเหรียญอื่นนะครับ แล้วก็นำไป stake ตรงนี้ก็เริ่มจะกลับมานะครับฟื้นฟูทีเล็กทีน้อยนะครับสำหรับ chain Terra โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตของ Terra Classic กันนะครับ เริ่มต้นนะครับใน Proposal11730 นะครับ ก็คือเป็นการให้ทุนของทีม Quant นะครับในการทำงานเดือนที่ 2 นะครับสำหรับงานตัว USTC Repeg แล้วก็เป็นการเสนอครั้งที่ 2 นะครับ ตรงนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเรามาดูที่คะแนนนะครับก็คือ 51% นะครับ ก็คือผ่านแล้วก็ไม่ลงคะแนนนะครับก็คือ 34.84% นะครับ แล้วก็โหวต no 7.30 แล้วก็ยับยั้งนะครับก็คือ 6.86% นะครับ ก็เป็นการลงคะแนนที่เกือบไม่ผ่านนะครับในครั้งที่ 2 โอเคครับ เดี๋ยวเราไปข่าวต่อไปกันนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการโพสต์ทวิตนะครับ เกี่ยวกับตัวโปรเจกต์ของ CertiK นะครับ ก็คือ 10 อันดับในการโหวตในสัปดาห์นี้นะครับ อันดับหนึ่งก็จะเป็น Pepe Community นะครับ อันดับ 2 เป็น Terraport นะครับ อันดับ 3 ก็คือ Multi AI นะครับ ในส่วนของตัว Terraport นะครับ ใน CertiK ผมลองเข้าไป เช็คดูนะครับว่า เขาผ่านหรือยังนะผมไม่แน่ใจว่า เขาจะผ่านแล้วนะครับแต่ยังไง มีการ เช็คนะครับแล้วก็ติดอันดับอยู่ที่อันดับ2เนี่ย ผมว่าอีกไม่นานเขาก็อาจจะ กลับมาเปิดเป็นเต็มรูปแบบแล้วนะครับยังไงเพื่อนๆก็ พิจารณานะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไป ข่าวอื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ Terraport นะครับว่ามีการโพสต์เกี่ยวกับตัวหน้าตา ของตัว Terraport ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ดู ให้มีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับพร้อมที่จะ เปิดใช้งานนะครับน่าจะเร็วๆนี้นะครับแต่ยังไงก็ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับในโพสต์ทวิตของคุณเล็ก XYZ นะครับหรือคุณเล็กโฮริสันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการโพสต์ของคุณไวเวลนะครับที่ก่อนหน้านั้นมี Validator นะครับก็คือคุณ Diamond Hand นะครับเขาได้ถามว่าเมื่อไหร่จะสามารถเข้ามาในตัว w e l DeFi ได้นะครับตรงนี้เขาก็ ตอบแล้วก็มีการโพสต์ ผ่านตัวลิงก์ แอปตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น LUNC นะครับที่สามารถจะ มาทำเป็นDeFi ได้นะครับแล้วก็มีตัว USTC ด้วยในส่วนนี้ก็ เป็นความคืบหน้าอีก ความคืบหน้าหนึ่งนะครับสำหรับ LUNC ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ สำหรับแฟนๆของ LUNC ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นเกี่ยวกับ Binance นะครับที่มีการ burn LUNC นะครับ จำนวน 796 LUNC นะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 13 นะครับที่มีการ burn ส่วนการ burn ครั้งนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ ใน การ burn ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยครั้งนี้จะเป็นการ burn ที่น้อยที่สุดนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ตลาดนะครับมัน drop ลงไปด้วยนะครับเพราะว่า ลุ้นตัว Bitcoin ETF นะครับแล้วคราวนี้มันไม่ผ่านมันก็ทำให้ราคาเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น LUNC หรือว่าเอาคอยตัวอื่นก็หล่นลงมาหมดนะครับในราคา ซึ่งตรงนี้นะครับในตัวราคา LUNC เนี่ยมันก็แค่ทำให้พุ่ง จำนวนแค่ 1% เท่านั้นนะครับก็ ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวอุปทานเนี่ย เดี๋ยวผมลองเช็คดูว่าตัวอุปทานเนี่ยตอนนี้เขามีเท่าไหร่ละ ก็ ลดลงมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเลข 7 แล้วนะ ถ้าเผาไปเรื่อยๆ แต่การเผาในช่วงนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะดันราคาขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าชุมชนเนี่ยอาจจะไปมุ่งเน้นที่ตัว USTC เป็นหลักนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีม Quant ก็ผ่านแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการอัปเดตแล้วก็พัฒนาตัวระบบนะครับ เกี่ยวกับพวก Infrastructure ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าทีม Quant เนี่ยเขาจะมีวิธีการดันราคายังไง แล้วก็มีกลยุทธ์ยังไงนะครับ ที่จะทำให้ มีการ peg หรือว่าสอบ peg นะครับ ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นการอัปเกรดนะครับในตัวเวอร์ชัน 2.2.0 โดยคุณ หวินนะครับที่เป็นหัวหน้าทีม L1 ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มีการนำเสนอข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ข้อแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวการอัปเกรด Cosmos นะครับ SDK เวอร์ชัน 46.14 นะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งนะครับ Combat BFT เวอร์ชัน 0.34.29 นะครับ แล้วก็มี IBC Go เป็นเวอร์ชัน 6.2.0 นะครับ ส่วน Government Approved Feature เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวกลไกที่นำเสนอตัวกำกับดูแลในการอัปเกรด ในตัว chain นะครับ ซึ่งข้อเสนอเนี่ยครับ ถ้าผ่านครับหน่วยตรวจสอบ หรือเครื่องมือการตรวจสอบต่างๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะไม่สามารถดำเนินการได้จนกว่าจะมีการ ตัวเรียกเวอร์ชันการอัปเกรดของเวอร์ชัน 2.2.0 ต่อไปก็เป็นหัวข้อ What is included นะครับ ที่ จะมีการอธิบายหัวข้อนะครับ เป็นตัวคุณสมบัติเกี่ยวกับการทำงานของตัว Library Terra นะครับ ตัวกลไกที่ สามารถที่จะเข้าถึงตัว chain ได้ในข้อหนึ่งนะครับ ก็เป็นการอัปเกรดตัว Cosmos SDK นะครับ จาก ตัว Tendermint นะครับ ก็เป็น Combat BFT นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดตัว IBC เป็นเวอร์ชัน6 นะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือการกำกับดูแลนะครับ ในการ แบ่งภาษี แล้วก็มีการ burn ในตัวโมดูลของตัวภาษีนะครับ ต่อไปก็เป็นหัวข้อ Support Wasm Stargate Query นะครับ ก็ เป็นเกี่ยวกับ ตัวการสืบค้นนะครับ หรือการค้นข้อมูลในฐานข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วคุณสมบัติเนี่ยก็จะช่วย ทำการสืบค้นตัวพวก Smart Contract ของตัว Terra Classic นะครับ บน chain ให้ มีการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วส่วนตัว Stargate Query เนี่ยคืออะไร ผมก็จะอธิบาย สั้นๆง่ายๆนะครับ Stargate Query เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่ใช้การปรับแต่ง ในการเข้าถึงข้อมูลนะครับ แบบทุกๆรูปแบบนะครับ แล้วก็มีการปรับใช้ ในตัวแอปพลิเคชันของตัว Client นะครับ แล้วก็มีการ ลักษณะในการปรับฐานข้อมูลหรือปรับ ข้อมูลเนี่ยเป็น layer นะครับ เพื่อจะให้ ผู้ที่กำหนดเนี่ยนะครับ สามารถที่จะกำหนดรูปแบบในการเข้าถึงข้อมูล ได้อย่างเหมาะสมตามความต้องการของผู้พัฒนาหรือ ตัวแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ ต่อไปก็เป็น Governance Smart Contract Whitelist นะครับ เกี่ยวกับการละเว้น ตัว ภาษีนะครับ เวลามีการทำธุรกรรมนะครับ ตรงนี้ก็มีการละเว้น นะครับในส่วนนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการละเว้นค่าภาษีเช่นกันนะครับ แต่ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับตัว IBC นะครับในส่วนนี้ แล้วก็ ส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็พูดถึงเกี่ยวกับตัว Code Base นะครับของตัว Terra Classic ที่มีการปรับปรุงตัว Lightning และมีการจัดเตรียมตัว Document และเครื่องมือต่างๆ ในการทดสอบนะครับ อย่างเช่นตัวเครื่องมือที่ใช้เนี่ยก็เป็นพวกตัว Fork Osmosis นะครับที่จะ มีการเคลียร์ข้อมูลในตัว Message ต่างๆนะครับ ในหัวข้อ Add Merge File นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับ ในทีมนะครับที่ต่างคนต่างทำแล้วก็เอามารวมข้อมูลรวมกันแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีการอัปเดต ในตัวข้อมูลในปัจจุบันนะครับ ส่วนตัว Test Script นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการ โยกย้ายโทเค็นนะครับในการทดสอบตัว CW20 นะครับ โทเค็น CW20 คืออะไร ก็ มาจากตัว CosmWasm นะครับ แต่เขาก็ย่อมาเป็น CW20 นะครับ ก็คือมาจากตัว Chain Cosmos นะครับ แล้วก็ มี base พื้นฐานนะครับ มาจากตัว ERC20 ของตัว Ethereum นะครับ โดยพื้นฐานแล้วก็มีการปรับปรุงนะครับ ในตัวข้อมูลต่างๆ แล้วมีการพัฒนาในตัว Smart Contract ให้เป็นข้อมูลเฉพาะนะครับ เพื่อนำมาใช้ในตัว Chain Cosmos อย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งในการทดสอบการโยกย้ายโทเค็น CW20 เนี่ยนะครับ จากที่เก่านะครับไปยังที่ใหม่ก็ อยู่ในระหว่างการ test หรือการทดสอบนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราดูขออัปเดตกันต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ตัวรายงานนะครับ ตัวสรุป ตัวค่า commit ของเวอร์ชัน 2.2.0 นะครับ ในส่วนข้อ1เนี่ยนะครับจะเป็นการปรับแต่งของตัวโค้ดนะครับ ซึ่งเป็นตัว Custom ตัว Cosmos SDK เวอร์ชัน46.14 นะครับ ตรงนี้เป็นการกำหนดเองนะกำหนดค่าเอง แล้วส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัว Cosmos SDK Block Hide Middleware นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการเรียกตัวพารามิเตอร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู ว่าเขา เขียนว่ายังไงนะครับ เขาจะมีตัวรายละเอียด ใน description นะครับ หรือคำอธิบายเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ในส่วนนี้เขาจะไม่สนับสนุนนะครับ ในตัวระบบเดิมคือ Cosmos SDK เวอร์ชัน 0.46.x เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถดึงข้อมูล สำหรับความสูงได้เฉพาะเจาะจงนะครับหรือเราจะดึงข้อมูลไป แบบที่เคยทำเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่เขาก็แก้ปัญหาไว้นะครับ โดยการใส่พารามิเตอร์ในการค้นหานะครับ การสืบค้นในตัวฟังก์ชันเนี่ย จะใช้ head ของหัวตัวนี้นะครับในการสืบค้น แทนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานของ โปรแกรมเมอร์นะครับ หรือ Dev นะครับ เดี๋ยวเรากลับไป ที่ หัวข้อเก่าก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการปรับแต่งตัว Combat BST นะครับแบบ Custom นะครับในเวอร์ชัน 0.34.29 นะครับ แล้วส่วน ในตัว Wasm เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเพิ่มกองทุนให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็มีการอัปเดต Wasm D นะครับเพื่อใช้ในตัว Cosmos Chain เวอร์ชัน46 นะครับ แล้วก็จะมีตัวการส่งโค้ดไปนะครับ ตัวที่ hash ที่ว่างนะครับ ก็ หมดแล้วนะครับในสำหรับตัว commit นะครับในเวอร์ชัน 2.2.0 ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับการ test นะครับ ต่อไปนะเป็นหัวข้อ testing นะครับ ในข้อ 1 นี่เขาก็จะบอกว่ามีการแบ่งตัว burn tax นะครับไปยัง distribution module นะครับ ในส่วนที่2เนี่ยเขาก็ชี้ตำแหน่งใน การเขียนโค้ดไว้ที่บรรทัดที่ 800 นะครับเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ ตรงนี้นะครับ ในส่วน distribution module ในลักษณะการแบ่งภาษีนะครับ ก็ จะมีการ burn อย่างเช่น มีจำนวน1 ล้าน LUNC นะครับ แล้วก็หักไป 5% ในส่วนนี้นะครับ ก็จะแบ่งไปอย่างที่ผมเคยนำเสนอนะครับ 80-20 นะครับ 80 เอาไปเผานะครับ เอาไป burn แล้ว 20 เนี่ยก็จะแบ่งไปที่ distribution module และอีก 20%เนี่ยก็จะแบ่งไป 50-50 นะครับ ตามที่ผมเสนอข่าวไว้เดี๋ยวกลับมาดูที่เนื้อหาต่อ ต่อไปข้อ 3 ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับตัว Smart Contract Whitelist นะครับ ใน GitHub เนี่ยเขาก็จะบอกบรรทัดอยู่แล้วครับ ก็เป็นบรรทัดที่ 616 นะครับเขาจะมีบอกเนี่ย line ก็แปลว่าบรรทัดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ในโค้ดในส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการละเว้น ค่าธรรมเนียมหรือค่าเก็บภาษีนะครับ แล้วใน โค้ด ตรงนี้ก็จะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับ การละเว้นตัวภาษีนะครับ อาจจะมีค้างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ อ๋อ โอเคครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกลับมาที่เนื้อหาก่อน ในส่วนนี้นะครับมันก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ สคริปต์นะครับใน Smart Contract ตรงนี้ก็ ถ้าใครเป็นสายโปรแกรมเมอร์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาในตัวโค้ด ใน พวกนี้นะครับมันเป็นความรู้ซึ่งจะเอามาพัฒนา ใน โปรเจกต์ที่เราชอบหรือว่าเราศึกษาได้นะครับ ในเฉพาะสายโปรแกรมเมอร์นะครับ มันก็เป็นความรู้ ตรงนี้ผมก็ มาเหมือนเป็นพูดคุยนะครับ แล้วก็ แชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ส่วนข้อ 6 เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการ support Wasm M นะครับ ในตัว Stargate Query ข้อ 7 นะครับก็จะ พูดถึงเกี่ยวกับสคริปต์นะครับมาส่วนใหญ่จะเป็นสคริปต์ในส่วนใหญ่นะครับ ข้อ 7 กับข้อ 8 ข้อ 8 นี่ก็จะ อยู่ในลายที่ 70 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้ และในส่วนนี้นะครับก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ พูดถึงตัวรายละเอียด เกี่ยวกับการ test นะครับ ในข้อ1เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีการละเว้นค่าภาษีตัว IBC นะครับ ในส่วนโค้ดตรงนี้ก็อยู่ที่บรรทัดที่ 842 นะครับ แล้วข้อ 3 เนี่ยก็จะเป็นการ custom ของตัว Cosmos เวอร์ชัน46 นะครับ ในตัวนี้นะครับเป็นการ Import นะครับ และในการ test ตัวระบบนะครับ แล้วในข้อ 4 เนี่ยก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความเข้ากันนะครับ ในตัว L2 นะครับ ในตัว Station ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับพวกกระเป๋าตังค์แล้วก็ตัวระบบ LCD แล้วก็ FCD นะครับที่ทำงานเกี่ยวกับการ testnet ของตัว Rebel 2 นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข้อ 5 ครับที่มีการทดสอบแล้วก็อัปเกรดนะครับ ส่วนข้อ 6 เนี่ยจะเป็นการทดสอบของเรา Validator นะครับที่มีการทดสอบ หลาย ๆ รอบกับตัว Rebel 2 หรือตัว Station นะครับที่มีการ test และมีการดำเนินการ ใน การอัปเกรดนะครับแล้วเห็นบอกว่าจะมีการซ่อมนะครับ อันนี้อ่านว่า rehearsal น่าจะแปลว่าซ่อมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ จะมีการกำหนดเวลาในการอัปเกรด ในตัว Mainnet ด้วยนะครับ ส่วนข้อ 7 เนี่ยจะเป็นการอัปเกรดในการ Testnet อีกเช่นกันนะครับ โดยจะดำเนินการในวันที่ 4 นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ ในเวลา 22 นาฬิกานะครับ EST นะครับ ก็น่าจะเป็นเวลาของ ฝั่ง น่าจะไม่ใช่ประเทศไทย น่าจะเป็นพวกยุโรปหรือเปล่านะครับตรงนี้ถ้าใครรู้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ ในการอัปเกรดเนี่ยก็ ในการทำธุรกรรมนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าไม่สามารถที่จะทำได้ในช่วงที่มีการอัปเกรด แล้วถ้าอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะมีการทำตัวรายงานนะครับในการแจ้งปัญหาต่างๆทั้งหมดนะครับ ในส่วนที่จะ แก้ไขไปแล้วนะครับ แล้วก็ในตัวโน้ตนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีด้วยกัน 3 ข้อนะครับในการ อัปเกรดเวอร์ชันนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชัน 1.2.0 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันเดิมนะครับในการอัปเกรด ในส่วนนี้ แล้วข้อ 2 เนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับการติดตั้ง Oracle Feed ที่จะต้องจำเป็น ติดตั้งใหม่นะครับ เพราะว่ามีบางอย่าง มีบางจุดนะครับที่ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แล้วข้อ 3 เนี่ยก็จะเป็น คำแนะนำหรือเป็น guideline นะครับให้กับ Validator นะครับสำหรับการอัปเดต ที่จะมีการอัปเดตก่อนหน้านั้นนะ3วันใน Mainnet นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ รายงานนะครับในการอัปเกรดต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่คุณวินนะครับได้นำเสนอนะครับ แล้วในส่วนตัว Terra Classic เนี่ยนะครับ ในการพัฒนาเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวภาษาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TypeScript นะครับ หรือว่าภาษา Go หรือภาษา Rust นะครับ แล้วก็ตัว JavaScript แล้วก็ตัว Shell นะครับ หลักๆเนี่ยเขาจะใช้ตัว TypeScript นะครับ ตัว TypeScript เนี่ยก็ มาจาก Microsoft นะครับที่เขาพัฒนามาเป็น ตัว Open Source นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นภาษาระดับสูงนะครับที่ สูงขึ้นมาจากตัว JavaScript นะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ผมมีเวลานะผมอาจจะ ลองมาเขียนดูบ้างนะครับ ในตัว TypeScript ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นคลิปอื่นๆ คลิปต่อๆไปนะครับ ในการ เขียนโค้ดอะไรเงี้ยนะครับ ในไทเกี่ยวกับโค้ดที่ไม่เกี่ยวกับการเสนอข่าวนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการนำเสนอข่าวในเรื่องคริปโตนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะนำเสนอ แต่ Terra นะครับเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับแหล่งข่าว จาก CoinGapp นะครับที่ให้แหล่งข่าวมานะครับ แล้วก็ถ้าข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลอาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะครับ และคลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนนะครับ ควรศึกษาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็กรองข้อมูลข่าวสารให้ดีๆนะครับ ในการตัดสินใจและพิจารณาในการลงทุน และถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ